ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สโลวาเกียในชนบทนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราพาน้องออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิวกันนะคะ สวยมากเลย ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนกระเช้าแล้วนะคะทุกคน
No, kde to ty si, Eliska?
เราจะนั่งกระเช้าไปประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะทุกคนเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนกันนะคะทุกคน เอาวิวสวยๆมาฝากทุกคนกันนะคะ วิวจากข้างบนนะคะทุกคน ยิ่งสูงยิ่งสวยนะคะทุกคนยิ่งมองเห็นภูเขาชัดมากเลยนะคะ สวยมาก แต่เสียดายนิดนึงนะคะ ทุกคนที่วันนี้แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนถึงด้านบนแล้วนะคะ ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ทุกคน ลมแรงมากนะคะ เหมือนจะไม่หนาวแต่ก็หนาวนะ ด้านบนที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นไปชมวิวนะคะทุกคน ด้านล่างก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะป๊าป๊าน่าจะพาน้องไปนั่งเล่นสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน เราไปกันค่ะป๊าป๊ากับลูกสาวเดินไปแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาด้านในกันแล้วนะคะทุกคน ทางเดินสวยมากนะคะทุกคน ทางเดินก็จะเป็นสะพาน สะพานก็จะเป็นรอบๆแบบนี้นะคะทุกคน คนดูนะ มันก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะคะทุกคน ทุกคนเราก็ไม่กล้าข้ามตรงนี้ไปนะ มาทางนี้ค่ะป๊าป๊า ทุกคนแล้วคือวิวตรงนี้สวยมากเลยนะคะ เห็นภูเขาด้วย ไปค่ะ ตามคุณผู้ชายไป เสียงลมก็ดังมากนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ข้าม เดินเข้าไปข้างล่าง ถ้าคนตัวหนักนะทุกคน แนะนำว่าอย่าเลยนะ นี่ขนาดเราหนักแค่ 42 นะทุกคน เราก็ยังไม่กล้าเดินนะคะทุกคน เพราะว่าพอเราวางเท้าลงไปนะคะ มันจะเป็นแบบหยุมๆนะทุกคน เหมือนมันจะตกอ่ะ เอ้า <laughs> ชนป้าย เออ อันนี้ค่อยน่าเดินหน่อยทุกคน อันนี้ค่อยน่าเดินหน่อยทุกคน อันนี้ไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ ทุกคนคะ เดี๋ยวพวกเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน ตามมาค่ะ มันมีกี่ชั้นนะ 1 2 3 4 5 6 7 มีประมาณ 8 ชั้นนะคะทุกคน ตามมาค่ะ ตามมาค่ะมาดาม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวจากชั้นบนสุดนะคะทุกคน ทุกคนเห็นท่อใหญ่ๆนี้ไหมคะ ท่อใหญ่ๆนี้นะคะ เขาแบบว่าจะให้คนแบบสไลเดอร์ลงมาด้านล่างนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ เขาปิดแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้สไลด์ลงไปด้านล่างนะคะทุกคน เหมือนสไลเดอร์บ้านเรานะคะ ตอนนี้เขาปิดแล้วค่ะ น้องเก่งมากเลยอ่ะ น้องไม่กลัวเลยนะทุกคน ทุกคนคะเราก็เดินขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะทุกคน มีคนใจกล้านะทุกคน ดูสิ เราจะไม่ลงไปนะคะทุกคนมันหวาดเสียว
Kako Veliska nebojsa.
ทุกคนเราก็ เดินลงมาด้านล่างแล้วนะคะกำลังจะ ขึ้น กระเช้าลงไปด้านล่างนะคะ ทุกคนคือด้านบนน่ะ อากาศหนาวมากนะคะ ทุกคน หนาวมาก หนาวจนแบบ น้องน้ำมูกไหลนะคะ ทุกคน ไม่ไหวนะคะ ต้องรีบลงมานะคะ ทุกคนหนาวจริงๆ ทุกคนเราก็นั่งกระเช้า ลงไปด้านล่างกันนะคะ ทุกคน แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคน บรรยากาศก็เริ่มอบอุ่นหน่อย ตอนขึ้นไปข้างบนนะคะ คือหนาวมาก ลมพัดแบบ เหมือนตัวจะปลิวนะคะ ทุกคน แล้วน้องก็น้ำมูกไหลนะคะ ต้องรีบพากันลงมานะคะ ทุกคนไม่ไหว